ตอบคำถามข้อนี้นะครับก่อนอื่นนะฝากกดติดตามหน่อยซื้อบ้านราคา หก ล้าน กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องจ่ายเงินดาวน์ไหม แล้วแตกต่างจากการกู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไร อย่างนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะซื้อบ้านโดยใช้สินเชื่อธนาคารเนี่ยมันจะมีหนึ่งมาตรการที่จะต้องมาดูแลเรื่องพวกนี้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่ามาตรการ แอล ที วี หรือ Loan of Value ก็พูดง่ายๆนะครับ ภาษาบ้านๆเลยก็คืออย่างเคสนี้ก็ได้ หก ล้าน ผู้ซื้อบ้านในการขอสินเชื่อเขาจะดูที่ศักยภาพของผู้ซื้อ และเขาก็จะมองครับว่าเขาจะปล่อยเงินราคาในยอดที่ซื้อขายเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่ามาตรการ แอล ที วี เนาะก็จะมีกำหนดการขอสินเชื่อบ้านหลังแรก ก็จะปล่อยได้กู้ได้ถึง ร้อย หรือ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะ มันก็จะมีเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยอีก แต่ถ้าเกิดว่าบ้านหลังที่สองบ้านที่สามก็ลดหลั่นตามมานะ บ้านหลังที่สองก็เก้าสิบ บ้านหลังที่สามก็แปดสิบ หรือเจ็ดสิบ โดยประมาณ อันนี้พูดกันง่ายๆ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะบอกรายละเอียดว่ามาตรการ แอล ที วี เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วถามต่อว่าต้องวางเงินดาวน์ไหม ทีนี้จะเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติแล้วซื้อบ้านอ่ะมันจะมีขั้นตอนดังนี้นะ สมมุติว่าไปดูบ้านเสร็จปุ๊บชอบก็จะให้วางเงินจอง วางเงินจองเสร็จปั๊บเขาก็จะมา pre approve ก่อนว่าผู้ซื้อเนี่ยเขาซื้อได้จริงไหมในระดับหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เรียกทำสัญญาจะซื้อจะขายไอ้ตรงนี้แหละบางทีเนี่ยบางที่เขาก็เรียกว่าเงิน down payment ถ้าโครงการใหม่เขาจะเรียกเงิน down payment แต่ถ้าเกิดว่าบ้านมือสองเขาจะเรียกว่าทำสัญญาจะซื้อขาย ตรงนี้เราจะต้องวางเงินลงไป การวางเงินลงไปเนี่ยก็แล้วแต่ยอดนะครับ แล้วแต่มูลค่าทรัพย์อันนี้คือมันไม่สามารถกำหนดตายตัว แต่ปกติทั่วไปเขาจะให้วางประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแต่เจ้าของบ้านหรือแล้วแต่เอเจนต์เงินดาวน์ตรงนี้นะครับปกติแล้วจะเป็นเงินที่รวมอยู่ในราคายอดของราคาซื้อขาย สมมุติว่าราคาบ้าน หก ล้านสัญญาจะซื้อจะขายอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน เท่ากับว่าเราไปขอกู้เขาเนี่ยอยู่ที่ยอดอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น แต่ถามว่าเวลามันซื้อขายจริง ๆ แล้วเนี่ยธนาคารเนี่ยก็จะมองที่ยอด ห้าแสนห้าหมื่น ไหมไม่ใช่นะเขาจะมองยอดราคาซื้อขายราคาเต็มเช่น หก ล้าน วางเงินดาวน์ ห้าแสนห้าหมื่น ราคาซื้อขาย หก ล้านเขาก็จะมองยอดกู้ที่ หก ล้านก่อนแล้วจากนั้นก็มาพิจารณาว่าผู้ซื้อเนี่ยมันได้ถึงยอดนั้น แล้วแตกต่างจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมมันแตกต่างกันตรงนี้ครับมันแตกต่างกันที่ว่าผู้ซื้อเนี่ยขอยอดกู้เนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ว่ามีบ้านหลังอื่นแล้วแล้วบ้านหลังนี้เป็นหลังที่สองเขาจะให้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่ากู้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราต้องวางเงินสดก็คือเงินดาวน์นั่นแหละมันก็คือมันคล้ายๆแต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยตรงนั้นนะครับเอาไว้ยังไงกดติดตามแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันตอนหลัง